คือ ครูห่านขอโทษนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ทุกชั่วโมงเรียนนะครับ ครูห่าน ถ้าเกิดครูห่านไม่ลืม หรือไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ ครูห่านจะบันทึกการเรียนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ทำ ลงใน YouTube นะครับ เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม เพื่อประโยชน์สุขของนักเรียนเป็นที่ตั้งนะครับ ก็คือนักเรียนที่ขาดลา ขาด ลา มาสาย ไม่มา ง่วงนอนในเวลาเรียน ไม่สบาย ติดโควิด พวกนี้สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้นะครับ อันนี้คือเพื่อประโยชน์ของนักเรียนเป็นที่ตั้งนะครับ ไม่ได้บันทึกเพื่อสนุกสนานนะครับ โอเค ครูห่านก็ จะบันทึกทุกครั้งนะครับ ขออภัยเมื่อกี้ลืมช่วงแรกไปนะครับ ลืมช่วงแรกไป ก็ไม่เป็นไร ถ้าลืมช่วงแรกไป นักเรียนสิ่งที่นักเรียนทำก็คือ เวลาครูห่านบันทึกเนี่ย ครูห่านจะบอกว่าตอนเนี้ยบันทึกหน้าอะไรถึงหน้าอะไร นักเรียนก็ดูวิดีโอที่มันใกล้เคียงกับอันนี้นะครับ ของห้องอื่นก็ได้นะครับ ครูห่านก็จะบอกบอกไว้นะครับ นักเรียนก็ไปดูได้นะครับ ก็ไปดูก็ไปติดตามได้นะครับ ก็แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ลืมนะครับ เมื่อกี้ เมามันไปหน่อย <laughs> หมายถึงว่าฟังเพลงนานเพลินไปหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามีอะไรว้าวุ่นนะครับ มีอะไรว้าวุ่นหมายถึงมีนักเรียนมาถามนู่นถามนี่นะครับ ครูหันก็เลยเลยหลุดนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็เล่าให้ฟังนิดนึงก็มีนักเรียนประมาณ เจ็ดถึงสิบ ท่านนะครับ มาถามเกี่ยวกับ เรื่องเรียนนักเรียนใหม่ นะครับ มาถาม ครูหานก็ต้องนำเสนอข้อมูลไม่ก็แชร์ได้นู่นนี่ให้ประมาณนั้นนะครับนักเรียน เหตุการณ์ก็เป็นแบบนี้นะครับวันแรกแต่ว่าพรุ่งนี้คงจะดีขึ้น โอเคเราก็มาต่อนะครับ ลบการบ้านเดิมทิ้งทั้งหมดนะครับ homework ครั้งที่หนึ่งก็ write your own sentence แต่ว่าในคราวนี้ครูหานก็จะมีการบ้าน อย่างอื่นแล้วนะครับ มีการบ้านอย่างอื่นมาผสมด้วยนะครับนักเรียน จะได้ไม่เบื่อกันนะครับ write your own sentence ทั้งหมดนี่นะครับคำพวกนี้นะครับ โอเค แล้วทีนี้ครูหันก็จะแปะรูปสัตว์ไว้เนอะเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้เราสังเกตแล้วก็ดูกันง่ายๆนะครับนักเรียน ก็รูปสัตว์ที่แปะก็ไม่ใช่ว่ามันจะ ไม่ได้มีว่าความหมายอะไรมากนะครับ แต่ว่า มันก็แบบ แค่ทะเลนทะเลนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้สังเกตง่ายว่าบริเวณไหนมีรูป มีรูปสัตว์อย่างเงี้ยมันก็คือบริเวณที่มีการบ้านนะครับก็เป็นการล้อเล่น สนุกสนุกนะครับ โอเคโซโล่ก็ว่าเดี่ยวนะครับนักเรียนเดี่ยว แล้วก็ใคร มีคำถามอะไรนักเรียนก็ถามได้ตลอดเวลานะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดครูหัน ยังไม่นอนหรือนอนยังไม่หลับก็ ก็จะมาตอบคำถามทันทีนะครับ determine ก็คือแน่วแน่ มุ่งมั่นนะครับเป็นคนที่แน่วแน่มุ่งมั่น ก็คือ determine neighbor neighborhoods นะครับ neighborhoods นะครับก็คือ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน Career ก็คืออาชีพนะครับ License License คืออะไร ก็คือใบอนุญาต คือ you you จะทำอะไร you ก็พูดคำนั้นออกมาแล้ว you ก็ต่อด้วย license นะครับ มันก็คือ เออ มันก็คือใบ อันนั้นนะครับนักเรียน โอเค ทีนี้ อย่างเช่น driving license นะครับก็คือใบอนุญาตที่จะ ขับรถได้ โอเค limit limit ก็คือจำกัดนะครับ ครูหันก็ไม่ทราบ นักเรียนได้เรียนเรื่อง limit หรือยัง นะครับไม่รู้ดิ limit ก็คือจำกัด equipment ก็คืออุปกรณ์ solve problems ก็คือแก้แก้ปัญหา นะครับ โอเค ในข้อหนึ่งถึงข้อเรามาทำด้วยกันนะครับ Places where people live together in a small area เชิญตอบได้ครับนักเรียน Places where people live together in a small area. โอเค so far so good นะครับ มี นักเรียนบางท่านก็เริ่มตอบได้เลยนะครับ มีใครจะตอบเป็นอย่างอื่นอีกไหม โอเคนะครับ ครูหานก็เอาตามนักเรียนนะครับ โอเค นะครับ An official ข้อ B นะครับ an official paper giving permission to do something เชิญครับ ว้าว นักเรียนตอบไวใกล้เคียงกันเลยนะเนี่ย เก่งมาก ๆ เลยนะครับนักเรียนสุดยอดนะครับ ก็คือ license นั่นเองนะครับ ถูกต้องครับ ก็คือ license นั่นเองนะครับ Next one, the things we need to do or make something ข้อนี้มันแปลว่าอีหยังก็ เฮ้ย มีคนตอบถูกด้วย เก่งอ่ะ เก่ง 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 มีอีกไหมมีอีกไหมอ๋อเต็มยศเลย เฮ้ย มีคนโทรมาเรานักเรียนรอสักครู่นะครับ อ่า พอรับแล้วมันก็อย่างเงี้ย มันก็วางโทรมาเพื่อนะครับ สวรรค์วิมาน <laughs> โอเคนะครับ เราก็มาต่อนะครับ ขออภัยนะครับ The things we need to do ก็คือข้อเจ็ดนะครับ สิ่งที่เรา need to do สิ่งที่เราจะต้องเอาไปทำบางอย่าง ก็คืออุปกรณ์อย่างเช่น you เอาค้อน you ต้องเอาค้อนไปทำอะไรบางอย่างไปตอกตะปูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้น Things we need to do make something นะครับ นั่นคือข้อ สี่ นะครับ equipment คืออุปกรณ์นั่นเองนะครับ เอ่อ โอเค ข้อต่อมานะครับนักเรียน เอ่อ having made strong decision having made strong decision do something or make something happen นะครับ ก็คือ determine นะครับ มีความมีการตัดสินใจอย่างเข้มแข็ง อย่างแน่วแน่นะครับ แล้วก็ทำบางสิ่งอย่างให้มันเกิดขึ้นมา ก็คือมีความมุ่งมั่น ข้อนี้จะเป็นความหมายใดไปไม่ได้ นอกจากคำว่า determine นะครับ determine ครับถูกต้องนะครับ exactly นะครับ exactly determine ต่อมานะครับ find answers to questions or trouble เชิญครับ Find answer question table very good นะครับ good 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 นะครับ ดีมากๆเลยนะครับนักเรียน โอเคนะครับ เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าเป็นข้อ แปด to solve problem ก็คือหา หาคำตอบต่อคำถามที่เรามีนะครับ คนดีชอบแก้ไขนะครับ ที่เหลือก็ไปเติมเอาเอง <laughs> Jobs people do for a part or all their, their lives นะครับ Yes งานที่คนเราเนี่ยทำมาทั้งชีวิตทำมาตลอดชีวิต มันก็คือ careers นี่เองนะครับ เราเรียกว่า careers นะครับ โอเค เอ่อ alone not with other people alone yes very good exactly นะครับ exactly นะครับ ถูกต้อง solo นั่นเองนะครับ ทำอะไรตามลำพังนะครับ มีชีวิตตามลำพัง มีชีวิตอย่างสันโดษนะครับ ก็คือ solo นั่นเอง ข้อสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ a certain point or amount that one can't go beyond yes exactly โอ้มีคนตอบถูกเยอะเลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับนักเรียน เก๋มากเลยนะครับ มาแรงมากเลยนะครับ โอเค ข้อ หก นั่นเองนะครับ ข้อ H ก็คือจุดจุดหนึ่งที่เราไปเกินกว่านั้นไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ยูกินน้ำได้เต็มที่วันละสิบแก้ว ยูกินวันนี้ยูไม่ได้แล้ว ยูเข้าขีดสภาวะวิกฤตแล้วนะครับ critical point แล้ว ยูเข้าจุดวิกฤตแล้วนะครับ ยูวิ่งหนึ่งชั่วโมงได้สามกิโลเงี้ย ถ้ายูวิ่งเกินกว่านั้นไม่ได้แล้วนะครับ ยูเดี้ยงแล้วนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือเกิน limit นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมี limit อยู่นะครับ โอเค เรียนครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการบ้านนะครับ การบ้านอันนี้นะครับครูหันครูหันไม่แน่ใจนะครับ ห้องนี้มีนักเรียนใหม่หรือเปล่า ขออนุญาตแปะ แปะคำแนะนำไว้นะครับ ส่งการบ้านที่ Google ได้นะครับ แล้วนักเรียนอย่าลืมนะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับ ลบการบ้านเก่าทิ้งไปซะนะครับนักเรียน ลบการบ้านเก่าทิ้งไปซะของเดิมนะครับ นักเรียนมีคำถามอะไรไหมครับ อันนี้เป็น homework ครั้งที่หนึ่งนะครับนักเรียน นักเรียนดูนี่นะครับครูหันเขียนไว้ตรงนี้นะครับ homework ครั้งที่หนึ่งนะครับนักเรียน homework ครั้งที่หนึ่ง ของเก่า หนูลบออกไปเลยนะ ของเก่าหนูลบออกไปเลยนะครับ แล้วคราวนี้ก็เริ่ม homework ครั้งที่หนึ่งนะครับครูหันวงไว้นะครับ homework ครั้งที่หนึ่งนะครับ เทอมเทอมหนึ่งลบไปทิ้งไปให้หมดนะครับ ขอย้ำนะครับ อย่าให้มีเหลือนะครับ โอเคนะครับครูหันตอบคำถามแล้วนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ครูหันตอบในนี้เป็นโน่นเนี่ย ครั้งที่หนึ่ง H W H W เดี๋ยวก่อนนะครูหันขออนุญาต H W หนึ่ง โอ้ มันจะพิมพ์ยังไงวะเนี่ย H W หนึ่ง มันไม่ขึ้นมา H W หนึ่ง <laughs> มันพิมพ์ว่า H H W หนึ่ง โอเค อะไร กันเนี่ย นะครับ is not the meeting อ้าว เมยาวีไปไหนอะแล้วเมยาวีไม่อยู่ใน meeting เหรอ มันคืออะไรเนี่ย ทำไมไม่อยู่ใน meeting แล้วแล้วแล้วหนูเขียนได้ยังไงเนี่ย โอเค นะครับ อันนี้เป็น โอเคนะครับ เอ่อ ก็เป็น เอช ดับเบิลยู ครั้งที่หนึ่งโอเคครูหานก็ขออนุญาต วันนี้อาจจะแปลได้หนึ่งพารากราฟนะครับ เราก็จะเลิกเรียนเวลา เอ่อ สิบห้า สิบสี่จุดสามศูนย์ น นะครับ โอเค เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะครับ ห้าห้า โอเค อ๋อ ส่งนี่มา เอ่อ ครูหานก็ขออนุญาตทำการแปลในพารากราฟที่หนึ่งนะครับ โอเค Barrington Irving was the first African American to fly solo around the world. Barrington Irving เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน เป็นคนแรกที่บินเดี่ยวรอบโลก รอบโลกนะครับ He did it in an airplane he built himself. เขาบินด้วยเครื่องบินที่เขาสร้างขึ้นด้วยตัวเอง He also started an organization to get young people interested in aviation and to teach them not to be afraid to follow their dreams. เขาเป็นคนที่เริ่มจัดตั้งองค์กร เพื่อที่จะรวบรวมคนหนุ่มสาว ผู้ที่มีความสนใจในเรื่องกิจการด้านการบิน แล้วก็รวบรวมเสร็จแล้วก็มาสอนพวกเขามาแนะนำพวกเขา อย่ากลัวที่จะเดินตามความฝันนะครับ ทั้งหมดนี่ก็คือเรื่องราวของ Barrington Irving ในวันนี้นะครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณจากครูหานนะครับ เราก็จะแปลบทต่อไปในคราวหน้านะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ นักเรียน สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสวัสดีครับทุกคนนะครับ